แต๊งค์อดีตแฟนแตงโม เล่าเคยถูกข่มขู่ ยันไม่เชื่อคนบนเรือ เผยมีความลับเป็นประโยชน์ต่อ ดี เอส ไอ ฟันธง ดวงศาสตร์รูน แตงโมตายบนบก แต๊งค์พงศกร อดีตแฟนของแตงโม บอกว่าเคยถูกข่มขู่และเล่าว่าตนนั้นมีหลักฐานเด็ดที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน จะเป็นประโยชน์ต่อ ดี เอส ไอ หากขอเจ้าตัวก็จะยินดีมอบให้ พร้อมกับเปิดดวงของแตงโมจากความเชื่อศาสตร์อักษรรูนว่าแตงโมเสียชีวิตอย่างไรกันแน่ ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง แปด ทางด้านของพุดเดิ้ลแจงประเด็น กระติกรับงานให้แตงโม โดยที่แตงโมและเพื่อนไม่รู้จริงหรือไม่ หลายคนสงสัยกลุ่มเพื่อนเงียบไปเลย ไม่มีใครพูดแม้ผ่านไปสามปี แตง เอาประสบการณ์ของผมก่อนนะครับ เราเจอเรื่องที่เป็นอุปสรรคเยอะมากในชีวิต เป็นช่วงที่ตอนนั้นเราออกมาเป็นกระบอกเสียง พูดให้กับคนที่รักแตงโม แฟนๆแตงโม มีคดีความ มีการข่มขู่ ถูกฟ้องด้วย จากใครเราไม่บอกนะ แต่เราก็รู้ว่าเป็นใคร ทั้งคนที่ข่มขู่ คนที่ฟ้องเรา ก็มีการต่อสู้กัน เรามีครอบครัว เราไม่อยากมีศัตรูถูกไหมครับ แต่ในทางหนึ่งเราก็รักคุณแตงโม บ้านผม ครอบครัวผม ก็รักคุณแตงโม เรามีติดอยู่ที่ใจ ไม่สบายใจมากเลย ในเรื่องของการทำงานของระบบยุติธรรมของบ้านเรา คุณกระติกมีโอกาสจะรับงานที่เพื่อนๆไม่รู้ หรือคุณแตงโมไม่รู้ไหม พุดเดิ้ล อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยค่ะ ไม่ทราบเลยด้วยซ้ำคือ ปกติเวลาหนูรับงานก็จะพิมพ์ลงกลุ่มเลย ว่างานนี้ที่ไหน คือไม่กล้ายืนยัน เพราะถ้าเรารับมาเขาไม่รู้ เราก็ผิดอีกถูกไหมคะ พุดเดิ้ล ใช่ค่ะ มันเคยเกิดขึ้นไหมที่คุณกระติกรับงาน โดยที่เพื่อนๆไม่รู้ พุดเดิ้ล อันนี้คือก่อนหน้านั้นเขารับงานกัน หนูไม่มั่นใจ แต่ช่วงหลังที่ผ่านมาคือ ถึงทำลายกลุ่มกันขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ทุกคนรู้ พุดเดิ้ล ถูกต้องค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นหนูไม่รู้มีงานอันไหน ก่อนหน้านั้นไหมหรืออะไรแบบนั้นไหม ด้วยความที่เราก็อยากช่วยเพื่อนเราค่ะ อยากให้เพื่อนเรามีงานเยอะๆ ก็เลยตั้งไลน์กลุ่มดีกว่า พวกหนูหางานค่อนข้างเยอะ หนูก็ค่อนข้างหางานค่อนข้างเก่งอยู่ ก็เก่งอยู่ มันมีแบรนด์ออนไลน์ ช่วงนั้นมันกำลังบูม แล้วอยากได้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์ถือผลิตภัณฑ์ หนูก็อยากเสนอเพื่อนเราไปด้วย เสนอเพื่อนเราได้ตลอด ครบรอบสามปีเพื่อนๆ คุณแตงคิดอย่างไรกับครบรอบสามปี และถ้า ดี เอส ไอ ติดต่อมาทั้งสองท่านยินดีที่จะให้ข้อมูลไหมคะ แตงยินดีครับ พุดเดิ้ลยินดีค่ะ แตง คือพูดผ่านตรงนี้เลยนะครับ จริงๆนะเข้าไป ดี เอส ไอ มาแล้ว ไม่ใช่รอบนี้นะ รอบที่แล้ว คิดว่าชุดทำงานคนละชุดกัน ณ ปัจจุบันนี้ และถ้ามีขอความร่วมมือมายินดีครับ เพราะผมมั่นใจว่ามีข้อมูลบางอย่างที่เป็นประโยชน์ และเป็นความลับที่ผมเก็บไว้ให้กับคุณแตงโม ไม่มีใครรับรู้ เพราะความลับนี้ไหมที่ทำให้คุณแตงสงสัยในเรื่องที่เกิดขึ้น แตงมีครับ มีสงสัย มีข้อพิรุธเยอะครับ ทำให้คุณแตงสงสัยไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แตงไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อคำพูดของคนบนเรือครับ และอยากจะแสวงหาข้อเท็จจริงถูกไหมคะว่าสิ่งที่เรามีข้อมูลอยู่ และสิ่งที่เราคิดอยู่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แตงครับ ช่วงแตงเปิดไพ่อักษรรูน เกิดอะไรขึ้นบนเรือ ฟังสนุกสนุกนะ มีเกี่ยวกับคดีอะไรนะคะ บอกก่อน แตงผมถามก่อนนะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาห้าตัว อันนี้ถือเป็นไพ่ห้าใบตัวอักษรห้าตัว ได้หนึ่งความมืด หรือเพื่ออ้อน หมายถึงสิ่งที่เป็นความลับหรือหักหลัง เป็นอันตรายที่เรามองไม่เห็น หรืออาจเป็นพลังงาน หรือการกระทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง สอง ทีวาส การทำสงคราม การสู้รบ เป็นชื่อเทพสงคราม ไพ่ใบนี้หมายถึงการต่อสู้ เลือดด้วย สาม อันนี้น่ากลัว ทูริซัส เทพเจ้าทอ หมายถึงการลงทัณฑ์ของเทพเจ้า เป็นการใช้ค้อนทุบเหล่ามาร ในด้านดีกำราบมาร ในด้านร้าย การทำร้ายกัน เช่นเดียวกันกับไพ่ที่เป็นลูกศร มีการทำร้ายกัน ศัตรู มีคู่แค้น คู่อาฆาต ใช้กำลัง บีบบังคับ ลงทัณฑ์ผู้อื่น สี่ อูรุส แปลว่าวัวป่า หมายถึงพลังกำลังจะมีการใช้อำนาจ จากไพ่สี่ใบแรกมีการหักหลัง ต่อสู้ดิ้นรน การใช้กำลัง การทำร้าย ลงโทษ ลงทัณฑ์ ห้า เกโบ มีความหมายที่เชื่อมโยง จริงๆความหมายของเขาคือการแลกเปลี่ยน การได้รับ หรือการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่มีความหมายที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เชื่อมโยงถึงความรัก ความใคร่ ความสัมพันธ์ ถ้าเปรียบกับไพ่ยิปซีคือ ไพ่ The Lovers ถ้าให้ผมพูดนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อ ใช้วิจารณญาณนะครับ เหตุการณ์ในวันนั้นมีเรื่องของ The Lovers มีการตกลง ทำข้อตกลงอะไรบางอย่างที่เป็นการแลกเปลี่ยน ซึ่งเป็นอะไรบางอย่าง และอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มีการทำร้าย การใช้ความรุนแรง มีคุณผู้ชมถามมาว่าใครทำคุณแตงโม ถ้ามีจริงนะ เราไม่ได้บอกว่ามีใครทำนะ เอาแบบนี้ดีกว่า อุบัติเหตุหรือมีใครทำ แตง พวกนี้ตอบได้หมดแล้วนะ ตั้งแต่ชุดแรกมีคนทำครับผม บนบกหรือในน้ำคะ แตง ผมถามก่อนเปิดไพ่ว่า เกิดขึ้นบนบกใช่ไหม อักษรรูนนี้หมายถึงความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ มีความหมายในด้านลบ เป็นไพ่เนกาทีฟ น่าจะเกิดบนบกนี่แหละ พร้อมกับยิ้ม เดี๋ยวลองดูในน้ำก่อน พอเปิดไพ่สองใบ ผมได้ความชัดเจน ผมฟันธงว่าเกิดขึ้นบนบก แผลไม่ได้เกิดขึ้นจากใบพัดแน่นอน ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ